สวัสดีครับทุกคน วันนี้เป็นวันที่ดีมากๆ ดีใจมากๆ นี่ก็คือ นี่ ช่องผม ปี ยอดวิว 1,000 คน เย้ ตบมือ ตบมือ ตบมือแล้ว ตบมือ วู้ ตบมือ ตบมือทุกคน ยอดวิวเยอะแบบนี้ โคตรเยอะเลย 1,400 ว้าว วู้ วู้ ช่องไม่มี ไม่ลืมมาติดตามด้วย มีสารพัดมากมาย นี่ อย่าลืมเข้ามาดูเยอะๆ นะทุกคน พูดอะไรวะเนี่ย คุณต้องเข้ามาดูกันเยอะๆ นะ ทุกคนเข้ามาดู กันเยอะๆ นะ เนี่ย ดูผมทำแบบไซไลฟ์สไตล์ ทำอะไรก็ได้ มาดูกันด้วยครับ แค่นี้แหละ เริ่มกดไลค์ กดแชร์ ใครเก็บไปด้วย บ๊ายบาย ว้าว นี่ดูดิทุกคน